มาเก็บดอกแคเนาะค่ะ แต่ว่ามาเจออันนี้พอดีเนาะ แนวกินกับดอกแคเนาะ นี่ค่ะ พู้นค่ะเพิ่นว่าบ่ตาบ่ย้านคนไปแล้วไปแล้ว เพิ่นว่าแต่บ่ย้านคนเนาะค่ะ บ่ย้านคนเลย สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน แขมาแล้ว วันนี้แขจะพาพี่ๆมาเก็บดอกแคกันจ้า หลายแฮงเนาะค่ะเบิ่งแหน่ หล่นเต็มเลย เบิ่งค่ะพู้นน่ะ ดอกแคป่าหรือดอกแคนาเนาะค่ะ บ้านน้องแขเอิ้นดอกแคซื่อๆล่ะค่ะ ดอกแค มีรสชาติขมเนาะค่ะ แขสิมาเก็บไปกินกับ ก้อยกะปอม กะปอมที่ ที่ลูกชายน้องแขเพิ่นไปหามา นี่ค่ะ สวัสดีตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์วันหยุดของใครๆหลายๆคนเนาะค่ะ งามงาม พู้นน่ะ แคนะพะนะ สิให้เบิ่งบรรยากาศหม้องที่แขอยู่เนาะค่ะพี่ๆ ภูเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายบรรยากาศภูเขาเขียวๆให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ภูเขาเริ่มเขียวแล้ว ฝนฝนตกสองรอบเนาะค่ะ สองรอบมีแต่รอบแรงๆจนว่าอึ่งฮ้องเนาะ <laughs> เสียดายที่ว่ามุมนี้ติดสายไฟเนาะค่ะ ถ้าไม่ติดสายไฟมุมนี้จะคือจะสวยมากเลย ค่ะแต่โชว์วิวอยู่เนาะ เก็บดอกแคต่อเนาะค่ะ โอ้ย หลายคักหลายหลายหลาย ผู้ใดมักกินสายขมเนาะค่ะต้องมาเนาะ พู้นน่ะหลายแรงเนาะค่ะสิให้เบิ่ง หลายหลายหล่นคักหล่นแหน่ พู้นน่ะ บู๊ย เก็บเอามากินกับป่นกับลาบเนาะค่ะ บ่แต่ว่าน้องเก่งบ่เอาหลายดอกค่ะ ไว้ให้คนอื่นเก็บนำเนาะ คนอื่นก็เพิ่นก็เก็บไปกินคือกัน ได้แล้วค่ะ วัตถุดิบของเรา ดอกแคสวยๆ ไปจ้ากลับไปลวกดอกแคแล้วก็เฮ็ดเมนูพิเศษของเราเนาะค่ะ มื้อนี้คือก้อยกะปอมจ้า ไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ จะมาแกะเอาเกสรข้างในออกนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ แกะเอาไส้ในออกเนาะ เดี๋ยวจะไปลวกกินกับ ก้อยกระป๋อม แต่ก็ส่วนที่เหลือน้องเก่งก็จะลวกไว้ให้ลูกค้ากินกับลาบเนาะค่ะ ลวกแล้วก็จะเอาใส่ตู้แช่ไว้เลย นี่ค่ะบ่มีบ่มีแกนข้างในเนาะค่ะ
ครัวสวยเหมือนเดิม ผสมธรรมยาก
เดี๋ยวไปลวกกันค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ส่งข้าวเราจะเยอะแค่ ครัวสวยมาก น่าทานไหมคะ
นี่ค่ะจะใส่จานเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะไปแต่ง
รสชาติของเพิ่นก็จะออกขมๆเด้อค่ะพี่ๆสำหรับคนที่เพิ่นเคยกินก็จะรู้รสชาติอยู่เนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยกินดอกแคลวกก็จะไม่รู้ ออกขมๆนะคะ ใครที่ชอบขมก็จะ ถูกใจเมนูดอกแคป่าลวกเนาะ ดอกแคป่า ดอกแคนานะคะ เรียกได้หมดเลย นี่ค่ะ ผัก ผักพร้อมแล้ว ไปก้อยกระป๋อมกันค่ะ ถ้าปรุงก้อยกระป๋อมกันค่ะพี่ๆเห็นเครื่องปรุงแล้วบ่ต้องเดาเนาะค่ะ <laughs> อันนี้คือ กระป๋อมที่ย่างเรียบร้อยแล้วก็สับเรียบร้อยเนาะค่ะ มื้อนี้สิก้อยแบบมีน้ำจักหน่อยเนาะค่ะใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย ไปปรุงกันเลยค่ะ
มากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ส่งข้าวเราจะเยอะ
ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ต้มแล้วเนาะ ปลาร้าปลากระดีต้ม
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่ง
พริกป่นค่ะ ผงวิเศษนิดนึง แล้วก็ข้าวคั่วหอมๆ หนึ่งช้อน คนทุกอย่างรวมกัน ชิมก่อนเนาะค่ะ ชิมก่อนนิดนึง อืม แซ่บแล้ว ใส่ ผักต่างๆลงไปเลย ใส่ผักหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่ากระป๋อมบ่หลาย เสร็จแล้วค่ะก้อยกระป๋อม มาเด้อมากินน้ำแข็ง ผักเต็มจานเนาะค่ะ ก้อยกระป๋อมแซ่บๆ อาหารเกิดอีกแล้วจ้า มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้า ก้อยกระป๋อมแซ่บๆค่ะ แซ่บนัวครัวหน้าบ้าน ขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินเมนูนี้เนาะค่ะ แซ่บมาก
ครัวสวยเหมือนเดิ
ลูกโดดจักหน่วยสองหน่วย
มากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเยอะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่ง